อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติ อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ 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 อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติ อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ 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 อิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติ อิมัสสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ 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 อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติ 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 อิมัสสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ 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 อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปปัชชติ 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 อิมัสสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ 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 อิมัสสมิงอสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ